มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้มาเก็บเห็ด ผู้ใดนี่นี่ไอ้จ้อยคือเก่าครับนี่ เอ้ยพุ่นเพิ่นว่าของข่อยของข่อยว่าซั่น <laughs> ห่วยพ่อเอ้ยนี่ หนึ่งสองสามสี่
หาเบิ่งอยู่ไกลๆ
ห้าครับมื้อนี้มาเก็บเห็ดละโงกครับนี่พ่อแล้วครับนี่ไข่หนึ่งนี่ เห็ดละโงกเหลืองนะครับนี่เหลืองออกต้องอยู่นั่นเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกนี่เห็ดละโงกเหลืองครับ มากับไอ้จ้อยคือเก่าครับเฮ้ยคือมันแท้ไอ้เอาเก็บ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 
ยังมา
โอ้ยเอาเก็บเลย
ของผมเนี่ยเดี๋ยวมาหนาของผมนะครับ
โอ้ยปั่นน้ำเนี้ยเอาไข่พี่ก็ได้ดอก
มาหนาเอาใครนั่นก็ได้เลย
เออเอาเก็บเก็บเก็บไอ้โอ้ยบางเนี่ยผมย่างเก็บเหยียบครับพอเห็น
ครับผม
ของไผของมันนี่ลีครับ <laughs> เนี่ย โอ้ได้การเลยไอ้โอ้ยงามคักเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
ได้การได้การ
ใส่ตาก่อนหัวหน้าอยากได้อีก
ใส่ตาใส่ตาปุ่นดอกข้างหน้าปุ่นดอกหนึ่ง นี่ครับอีกดอกหนึ่งนะครับดอกนี้เพิ่นว่าให้ผมเก็บในการครับนี่เห็ดละโงกนะครับ ได้สองไข่ครับนี่ ไอ้จ้อยได้สามตูมผมได้สองไข่ครับ เอาจัดไป
ได้การได้การ
เห็ดเก็บให้แน่นี่ นั่น
อย่าง
โอ้ยเก็บไปเก็บออกมาปลด หัวลีลาเลยตัวนี้ <laughs> มาเก็บเห็ดตัวสั่นครับมือนี้
เก็บเห็ด อยากเขียนเนี่ย เอาเผาเห็ดยังนี่
เฮ้ย
โอ้เห็ดตะยานเห็ด
เห็ดเพิงตัวนั้นเราทำไม
เอาบ่เอา
เชียร์เชียร์ครับเพิ่นว่า
โอ้เห็นหัวเขียดเท่าเท่าเท่า
อิหยัง
เขียด
เอาไปบี้มันให้หยังมัน
บ่ได้บี้นี่
เขียดนะเขียดบักขาเขียดบักแอ๋ไง
อืม
เขียดบักขาค่ำตัวนี้ เพิ่นเชียร์เห็นเขียดครับเพิ่นว่านี่ <laughs> นั่นผู้เจ้าของเห็นเขียด เขียดบักขาค่ำ มาหาเห็ดจังได้พอเขียดบักขาค่ำมาซ่าน มึงดู เอา นี่
ส่วน
เอ้ยนี่ หนึ่งสองสามสี่
หาเบิ่งอยู่ไกลๆ
ห้า ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าดอกนะครับ
นี่ได้ดอกหนึง
ห้าดอกหกดอกนะครับอยู่นี่นี่ครับ
ดอกใหญ่จักหน่อยเนาะ
เห็ดละโงกนะครับ เอานี่อีกดอกหนึ่งครับ
ความหมายนี่แดดออกนี่ออกเด้อนี่แดง
นี่อีกดอกหนึ่งนะครับเอาหมานอยู่หมานอยู่เจอแล้วเจอแล้ว
ผู้หญิงซ้ำใจหลาย
เอาไหมเห็ดเพาะ นี่ครับนี่ได้กำหนึ่ง เห็ดละโงกอ่ะเอาใส่ ตาลงไป เมียไปเถอะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วว่าซั่น
ไปดันโนนขึ้นไป
เออ ใส่เดี๋ยวนี้ เบิ่งตาดู นั่นๆๆสิได้แกงอยู่
ได้แกงแล้ว
ผลงานครับผลงานมื้อนี้ไปเก็บเห็ดมานะครับเพิ่งกลับลงมานะครับเห็ดละโงกก็ออกอยู่นะครับ แต่บ่หลายนะครับ พ่อได้แกงอยู่นะครับ นี่ เห็ดละโงกนะครับ ก็ดอกงามๆนะครับนี่ เห็ดละโงกเห็ดละโงกพอได้ครับพอได้แกงอยู่นะครับ